กินข้าวแน่เลยวะ
อั่งเปาจ๋า เป็นไงบ้าง อุ้ย เหนื่อยเลย
อาจารย์มาดูหลานเลย หลานกันเลย
โอ้ทับทับทับแล้วทับแล้วพลอยพลอยดู
หลาน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เปา เปาทำอะไรอ่ะป้าหนิงเปาเป็นไรอ่ะ
ทำไม
มันลุก
ไม่มันจะทำอะไรเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันดูมันก่อน
ตัวก็ย้ายใหญ่
เลือดเยอะชิบหายเลือดไหลแล้ว
คลอดลูก
มันจะมีหรือเปล่าว่าเลือดไหล
ไม่รู้ว่าจะคลอดอีกตัวหรือเปล่าอ่ะ
เออเลือดไหลเนี่ย
ดูแม่อั่งเปา นี่ นู่นแม่อั่งเปานะคะ เห็นไหม ชื่อบะจาง
เรียกดิ
บะจาง บะจาง นู่น หน้าแก่มาเลย
อ่านี่ตัวอีกตัวอีกตัวอีก
อันนี้ชื่อถุงทอง นี่ชื่อถุงทองเลยดูดีดูหน้า นี่ก็กำลังท้องอยู่เหมือนกัน สนใจติดต่อได้ <laughs> อั่งเปาไปไหน อุ้ย
โอ้โดดแล้วพอก่อนเท่านี้ นี่สองตัว